โอเคนะคะ อ่าวันนี้เราจะเรียน วิชาคณิตศาสตร์
คุณครูครับผมไม่ได้ยินอ่ะ
ครูปิดไมค์หรือเปล่าคะ
อ่า
ครู
โอเค โอเคค่ะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลาและระยะเวลานะคะ นะคะ ได้ยินแล้วนะอ่ะ ไปดูเลย ความรู้เดิมของนักเรียนมีไหมที่จะเอามาใช้ในการแก้โจทย์ปัญหา เดี๋ยวครูทบทวนความรู้เดิมให้ก่อนนะคะ ความรู้เดิมจะต้องมีเรื่อง มาตราเวลานะคะ เพราะเราจะนำมาใช้ในการเปลี่ยนหน่วยเวลานะ เราจะใช้ในการเปลี่ยนหน่วยหรือว่าแปลงหน่วยเวลานะอ่ะ เหมือนเดิมค่ะ ต้องจำให้ได้ไปท่องหรือยังก็ไม่รู้นะ อ่ะหกสิบวินาทีเท่ากับหนึ่งนาทีหกสิบนาทีเท่ากับหนึ่งชั่วโมง ยี่สิบสี่ชั่วโมงเท่ากับหนึ่งวันเจ็ดวันเท่ากับหนึ่งสัปดาห์ สี่สัปดาห์เท่ากับหนึ่งเดือน
สี่สัปดาห์เท่ากับหนึ่งเดือนสามสิบวันเท่ากับหนึ่งเดือน
สามสิบวันเท่ากับหนึ่งเดือนสามร้อยหกสิบห้าวันหรือสามร้อยหกสิบ
สามสิบห้าวันสามร้อยหกสิบหกวันเท่ากับ
วันเท่ากับหนึ่งปี
สิบสองเดือนเท่ากับหนึ่งปี
สิบสองเดือนเท่ากับหนึ่งปี ห้าสิบสองสัปดาห์เท่ากับ
ห้าสิบสองสัปดาห์เท่ากับหนึ่งป
หนึ่งปี อ่ะทีนี้นอกจากจะเป็นมาตราเวลาแล้วนะคะเรื่องความสัมพันธ์เกี่ยวกับเวลา ก็ต้องมีด้วยเพราะว่าเราแปลงหน่วย เป็นเรื่องของความสัมพันธ์เกี่ยวกับเวลานะที่เราแปลงหน่วยนะคะอ่ะมาดูหนึ่งร้อยยี่สิบนาที เราจะแปลงเป็นชั่วโมงเราจะเปลี่ยนหน่วยเป็นชั่วโมงได้กี่ชั่วโมง ได้สองชั่วโมงทำอย่างไรเนาะ เอาหกสิบมาลบออกจากหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบลบหกสิบ ครั้งที่หนึ่ง หนึ่งชั่วโมงแรกนะคะ ก็จะเหลืออีกหกสิบลบหกสิบครั้งที่สอง ก็จะเหลือศูนย์ดังนั้นหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีเท่ากับสองชั่วโมงนะคะ ต่อไปหนึ่งร้อยนาทีคิดเป็นชั่วโมงคิดอย่างไร เอาหนึ่งร้อยลบออกหกสิบ หกสิบที่ลบออกไปคือหนึ่งชั่วโมงแรก ลบออกหกสิบแล้วจะเหลือสี่สิบนาทีดังนั้น คิดเป็นชั่วโมงก็จะได้หนึ่งชั่วโมงแล้วก็สี่สิบนาทีนะคะ ได้หนึ่งชั่วโมงสี่สิบนาทีนะ ส่วนเจ็ดสิบห้านาทีคิดเป็นชั่วโมงนะคะเอาเจ็ดสิบห้าลบหกสิบลบหกสิบคือหนึ่งชั่วโมงนะก็จะเหลือสิบห้านาทีก็จะเป็นหนึ่งชั่วโมงสิบห้านาทีนะคะอันนี้คือความสัมพันธ์เกี่ยวกับเวลานะ นักเรียนจะต้องทำตรงนี้ได้ด้วยแปลงหน่วยได้นะคะ ถัดมา ถัดมา ความรู้ ใหม่วันนี้นะคะ ที่เรียนจะต้องเพิ่มเติมความรู้เข้าไป เพิ่มเติมความรู้ใหม่นะ เป็นเรื่องของการแก้โจทย์ปัญหานะคะอ่ะมาดูโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลาข้อที่หนึ่งคุณครูนำโจทย์ปัญหามาจากหนังสือเรียนของนักเรียน แต่นักเรียนไม่ต้องไปเปิดดูลูก นะคะ ให้ดูตรงนี้ ให้ดูที่ครูสอนนี้นะคะอ่ะ เรือแล่นจากกรุงเทพมหานครถึงพระนครศรีอยุธยา ใช้เวลาสามชั่วโมงห้าสิบนาที ขากลับใช้เวลาน้อยลงสามสิบสามนาที ขากลับเรือใช้เวลาแล่นกี่ชั่วโมงกี่นาทีนะคะ สิ่งที่โจทย์ถามก็คือ ขากลับเรือใช้เวลาแล่นกี่ชั่วโมงกี่นาทีนะคะ แล้วสิ่งที่โจทย์บอกมีอะไรบ้าง สิ่งที่โจทย์บอกก็คือ เรือแล่นจากกรุงเทพมหานคร
ลบลบ
ถึงพระนครศรีอยุธยา ใช้เวลาสามชั่วโมงห้าสิบนาที ขากลับใช้เวลาน้อยลงสามสิบสามนาทีนะคะ โอเคนะ ต่อไปค่ะ มาดูวิธีการแสดงวิธีทำนะคะ เมื่อกี้เรายังไม่ได้วิเคราะห์เลยว่าโจทย์ข้อนี้ใช้วิธีการ ดำเนินการอะไร เพื่อจะได้มาซึ่งคำตอบนะอ่ะนักเรียนต้องวิเคราะห์โจทย์นะคะ วิเคราะห์โจทย์เมื่ออ่านโจทย์แล้วนักเรียนจะเห็น เอ่อ เห็นเงื่อนไขนะคะ เงื่อนไขในโจทย์ เงื่อนไขอยู่ตรงไหน เงื่อนไขอยู่ตรงนี้ค่ะ ขากลับใช้เวลาน้อยลง สามสิบสามนาที ขากลับนะ ใช้เวลาน้อยลงนะ แล้วโจทย์ก็มาถามหาขากลับนะ ทำยังไงให้ขากลับมันทำยังไงให้มันน้อยลง วิธีอะไร อ่ะ
บวกลบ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 
เออ วิธีลบนะคะ
ลบ
วิธีลบ
พ่อสอนมาแล้ว
ให้มันน้อยลงนะ วิธีลบนะ ทำให้น้อยลงคือวิธีลบนะคะ อ่ะทำให้ขากลับน้อยลง ก็ต้องใช้วิธีลบ อ่ะมาดูวิธีการแสดงวิธีทำทำอย่างไร หนูเขียนคำว่าวิธีทำแล้วก็เขียนหน่วยบรรทัดเดียวกันกับวิธีทำนะ หน่วยในข้อนี้หน่วยเวลาในข้อนี้มีชั่วโมงและนาทีนะคะ เขียนหน่วยไว้ด้านบน เสร็จแล้วเขียนสิ่งที่ โจทย์บอกนะคะ โดยบรรทัดแรกเขียนว่าเรือแล่นจากกรุงเทพมหานครถึงอยุธยาใช้เวลาสามชั่วโมงห้าสิบนาที นะคะ เอาเลขสามมาเขียนไว้ตรงตรงชั่วโมง แล้วก็เอาเลขห้าสิบมาเขียนตรงนาทีแยกกันนะ ไม่ต้องเขียนหน่วยไว้ข้างหลังนะ หน่วยมันอยู่ข้างบนแล้ว ไม่ต้องเอาหน่วยมาใส่อีกนะคะ อ่ะเสร็จแล้วบรรทัดที่สอง ขากลับใช้เวลาน้อยลง สามสิบสามนาที สามสิบสามเขียนไว้ในช่องนาทีนะลูกนะ
ครับไม่ต้องเขียนใช่ไหมครับ
ไม่ต้องค่ะให้ฟังก่อนนะคะให้ฟังอธิบายก่อนให้เข้าใจก่อน ข้อนี้ ใช้วิธีลบนะคะข้อนี้ใช้วิธีลบ อ่าเสร็จแล้วเสร็จแล้วทำอย่างไรเสร็จแล้วเขียนบรรทัดที่สามว่าขากลับเรือใช้เวลาแล่น นะคะ ไอ้กี่ชั่วโมงกี่นาทีไม่ต้องมาเขียนบรรทัดที่สามนะลูกนะ เราไม่ได้จะถามเราทำให้เขาดูนะเราทำให้ดูเราไม่ได้ถามนะเราแสดงวิธีทำให้ดูเราเขียนแค่ว่าขากลับเรือใช้เวลาแล่นอ่ะก็คำนวณออกมาห้าสิบลบสามสิบสามก็เหลือสิบเจ็ด สามไม่มีตัวลบก็ดึงลงมาเขียนสามเหมือนเดิมนะคะ สรุปคำตอบนะคะ อ่า คำตอบที่เราได้ก็คือขากลับเรือใช้เวลาแล่นสามชั่วโมงสิบเจ็ดนาทีนะคะอย่าลืมขีดเส้นใต้ด้วยขีดเส้นใต้ตรงแสดงวิธีทำนะตัวลบขีดหนึ่งเส้นผลลัพธ์ขีดสองเส้นวิธีทำกับตอบก็ต้องขีดด้วยนะคะนี่คือการแสดงวิธีทำเพื่อหาคำตอบนะคะในการแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลานะ อ่าต่อไปโจทย์ปัญหาข้อที่สองนะคะ ในการแข่งขันฟุตบอลครึ่งแรกใช้เวลาสี่สิบห้านาที ครึ่งหลังใช้เวลาอีกสี่สิบห้านาที ในการแข่งขันฟุตบอลใช้เวลาทั้งหมดกี่ชั่วโมงกี่นาทีอ่า สิ่งที่โจทย์ถามหาก็คือการแข่งขันฟุตบอลใช้เวลาทั้งหมดกี่ชั่วโมงกี่นาที แล้วสิ่งที่โจทย์บอกคืออะไร สิ่งที่โจทย์บอกก็คือในการแข่งขันฟุตบอลครึ่งแรกใช้เวลาสี่สิบห้านาทีครึ่งหลังใช้เวลาอีกสี่สิบห้านาทีนะคะ การที่เรียนจะแสดงวิธีทำได้นักเรียนจะต้องวิเคราะห์โจทย์ปัญหา อ่ะคนไหนที่เล่นฟุตบอลอยู่แล้วนะคะรู้เกมกติกาเกี่ยวกับการแข่งขันฟุตบอลอยู่แล้วเนี่ย ว่าครึ่งแรกใช้เวลาสี่สิบห้านาทีแล้วครึ่งหลังอีกสี่สิบห้านาทีทั้งเกมจบเกมจะใช้เวลาเท่าไหร่เนี่ยคนที่รู้เรื่องฟุตบอลเขาจะหาคำตอบได้ก็คือจะต้องนำเวลาของครึ่งแรกมารวมกับเวลาอีกครึ่งหลังอีกสี่สิบห้านาทีนี้นะคะ หรือจะสังเกตจากที่โจทย์ถามก็ได้เขาใช้คำว่าทั้งหมดนะคะการแข่งขันฟุตบอลใช้เวลาทั้งหมดเวลาทั้งหมดก็คือครึ่งแรกรวมกับครึ่งหลังนะคะดังนั้นข้อนี้จะหาคำตอบโดยวิธีบวกนะอ่ะมาดูการแสดงวิธีทำ
ถามพ่อก็ได้ครับถามพ่อก็ได้
อ่ะมาดูแสดงวิธีทำนะคะ การแสดงวิธีทำเขียนหน่วยก่อนนะเขียนหน่วยชั่วโมงนาทีทำไมมีหน่วยชั่วโมงนาทีในเมื่อในโจทย์ตรงโจทย์บอกไม่เห็นมีชั่วโมงเลยเห็นแค่สี่สิบห้านาที เพราะว่าโจทย์ถามมีชั่วโมงอยู่เห็นไหมคะเขาใบ้มาเขาใบ้ให้แล้วว่าจะต้องแปลงหน่วยนะ ข้อนี้เขาใบ้ให้ด้วยแปลงหน่วย การแปลงหน่วยเกิดจากการบวกเท่านั้นนะคะอ่า ดูนะ อ่าการเปลี่ยนหน่วยมีหรือเนี่ย จะต้องเกิดจากการบวกถึงจะมีหรือได้นะ บรรทัดแรกเขียนว่า
ทดต้องมีทดครับ
ในการแข่งขันฟุตบอลครึ่งแรกใช้เวลา สี่สิบห้า นาทีนะคะ บรรทัดที่สองก็เขียนอีกครึ่งหลังใช้เวลาอีก สี่สิบห้า นาทีนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องหมายบวกเข้าไปนะ อ่า ทีนี้ อ่า บรรทัดที่สามเราก็เขียนสิ่งที่โจทย์อยากรู้ เพื่ออยากให้เราหาคำตอบก็คือการแข่งขันฟุตบอลใช้เวลาทั้งหมด เราก็บวกออกมาเป็น เก้าสิบ นาที แต่ว่านักเรียนจะตอบ เก้าสิบ นาทีไม่ได้นะ นักเรียนจะต้องเปลี่ยนหน่วยให้มาเป็นชั่วโมงด้วย แปลงหน่วยให้มาเป็นชั่วโมงนะคะ เอา เก้าสิบ ลบออก หกสิบ เหมือนที่ครู อธิบายเกี่ยวกับสิ่งที่เรียนต้องรู้นะคะ ก่อนที่จะทำการแก้โจทย์ปัญหานะ ก็คือ ทบทวนความรู้เดิมไปแล้วนะคะ เก้าสิบ ลบ หกสิบ เหลือ สามสิบ หกสิบ ที่เอามาลบออก ก็ต้องแปลงไปเป็นหนึ่งชั่วโมงคือตัวนี้ นะคะ มีหรือด้วยนะ ใส่หรือด้วยนะคะ แล้วก็ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อย ขีดเส้นใต้กี่จุด สามจุด บรรทัดที่สอง บรรทัดที่สาม แล้วก็บรรทัดที่มีหรือด้วยนะคะ อ่า โอเคนะ แล้วก็สรุปคำตอบเลย อ่า ตอบว่าการแข่งขันฟุตบอลใช้เวลาทั้งหมด หนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีนะคะ ต่อไปโจทย์ปัญหาข้อที่สาม ข้อที่สามนะคะ ดูแก้วตาช่วยพ่อปลูกต้นไม้หนึ่งชั่วโมงสามสิบห้านาที ช่วยพ่อปลูกต้นไม้น้อยกว่าช่วยแม่ทำขนมหนึ่งชั่วโมงยี่สิบห้านาที แก้วตาช่วยแม่ทำขนมนานเท่าใด โจทย์ถามหา แก้วตาช่วยแม่ทำขนมนานเท่าใด ในขณะที่โจทย์บอกก็คือ แก้วตาช่วยพ่อปลูกต้นไม้หนึ่งชั่วโมงสามสิบห้านาที ช่วยพ่อปลูกต้นไม้น้อยกว่าช่วยแม่ทำขนมหนึ่งชั่วโมงยี่สิบห้านาที นะคะ การวิเคราะห์โจทย์นักเรียน นักเรียนจะเจอเงื่อนไขที่อยู่ในโจทย์บอก อ่าโจทย์บอกคือตัวสีฟ้าฟ้านี้นะ เงื่อนไขที่อยู่ในโจทย์บอกคือคำว่าน้อยกว่า นักเรียนดูเมาส์คุณครูนะคะ ดูเมาส์คุณครูนะ คำว่าน้อยกว่าเดิมเราเป็นลบใช่ไหม เดิมเป็นลบนะคะ แต่ปลูกแต่ช่วยพ่อเนี่ยมาอยู่หน้าเงื่อนไข ช่วยพ่อมาอยู่หน้าน้อยกว่า ช่วยพ่อน้อยกว่า แต่โจทย์ถามหาช่วยแม่ต้องเปลี่ยนลบเป็นบวกนะคะ เพราะสิ่งที่โจทย์ถามไม่ใช่อันเดียวกันกับสิ่งที่อยู่ในเงื่อนไข นะ หรือเนี่ยจะตีความก็ได้ พ่อช่วยพ่อน้อยกว่าช่วยแม่ แสดงว่าช่วยแม่ต้องมากกว่าช่วยพ่อ จะทำยังไงให้ช่วยแม่มีเวลามากกว่าช่วยพ่อก็ต้องทำการบวกนะคะ ข้อนี้บวกนะ อ่ะ มาดูแสดงวิธีทำค่ะ ก่อนอื่นเลยใส่หน่วยเข้าไปใส่หน่วยเข้าไปนะคะใส่หน่วยเข้าไป บรรทัดที่หนึ่งแก้วตาช่วยพ่อปลูกต้นไม้หนึ่งชั่วโมงสามสิบห้านาทีเอาแต่ตัวเลขมาใส่นะหน่วยเขาเขียนไว้แล้วข้างบนไม่ต้องมาเขียนซ้ำอีกนะ บรรทัดที่สอง ช่วยพ่อปลูกต้นไม้น้อยกว่าช่วยแม่ทำขนมหนึ่งชั่วโมงยี่สิบห้านาทีนะคะ ใส่วิธีบวกเข้าไป แล้วก็หาผลบวกบรรทัดที่สามแก้วตาช่วยแม่ทำขนมนานบวกออกมาได้สองชั่วโมงหกสิบนาทีเนี่ย นาทีถึงหกสิบ จะต้องแปลงนาทีให้ไปเป็นชั่วโมงทุกๆหกสิบนาทีจะเป็นหนึ่งชั่วโมงก็เลยจากสองก็เลยกลายเป็นสาม หกสิบเอาไปเป็นชั่วโมงแล้วก็หายไปเหลือแค่ศูนย์ หกสิบลบหกสิบก็เหลือศูนย์นะ โอเคนะ อ่ะขีดเส้นใต้เรียบร้อยนะคะโอเค อ่า สรุปคำตอบคือแก้วตาช่วยแม่ทำขนมนานสามชั่วโมงนะคะอันนี้เป็นการแสดงวิธีทำนะ อ่า ก็ในส่วนของเนื้อหาก็มีเพียงแค่นี้แต่ว่าแต่ว่ายังไม่จบยังเรียนไม่เสร็จเราไปดูที่แบบฝึกหัดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูแบบฝึกหัดกันเลยอ่าแบบฝึกหัดนักเรียนนำหนังสือเล่มเมื่อวาน นำหนังสือเล่มเมื่อวานขึ้นมาขึ้นมา หน้าแปดสิบหกค่ะทีนี้มาดู แบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนแสดงวิธีหาคำตอบนะดูข้อที่หนึ่ง แก้วตา ดูข้อที่หนึ่งนะคะแก้วตาใช้เวลานอนหกชั่วโมงสี่สิบห้านาที ต้นกล้าใช้เวลานอนมากกว่าแก้วตาเอ้ยหนึ่งชั่วโมงสามสิบห้านาที ต้นกล้าใช้เวลานอนเท่าไหร่สิ่งที่โจทย์ถามหาสิ่งที่โจทย์ถามหาก็คือ ต้นกล้าใช้เวลานอนเท่าไหร่นะคะแล้วสิ่งที่โจทย์บอกก็คือแก้วตาใช้เวลานอนหกชั่วโมงสี่สิบห้านาที ต้นกล้าใช้เวลานอนมากกว่าแก้วตาหนึ่งชั่วโมงสามสิบห้านาทีนะคะ ข้อนี้นักเรียนจะเจอเงื่อนไขตรงโจทย์บอกเงื่อนไขตรงโจทย์บอกคือคำไหนคำว่ามากกว่าตรงนี้ เห็นที่ครูขีดเส้นใต้นะ คำว่ามากกว่า ให้ใส่เป็นเครื่องหมายบวกก่อนเลยนะคะมากกว่าต้องเป็นบวก แล้วนักเรียนก็มาดูว่าข้างหน้ามากกว่าคือใครคือต้นกล้า แล้วสิ่งที่โจทย์ถามหาคือใครก็คือต้นกล้าอันเนี้ยเป็นสิ่งเดียวกัน วิธีการบวกที่เราตีความไว้ไม่ต้องแก้ไขไม่ต้องกลับเครื่องหมายใช้วิธีการบวกในการหาคำตอบนะคะเราก็จะเขียนบรรทัดที่หนึ่งบรรทัดที่หนึ่งนะเราก็จะเขียนนะอ่าเราก็จะเขียนว่าแก้วตาใช้เวลานอนนะคะ อ่ะนักเรียนเขียนเลยนะ แก้วตาใช้เวลานอน หกชั่วโมง สี่สิบห้านาที นะคะเขียนลงไป คนที่ยังไม่เขียนคนที่เขียนแล้วตรวจสอบ ดูว่ามีบรรทัดไหนที่ผิดหรือเปล่าตรวจสอบคำตอบนะคะ บรรทัดที่สองเขียนว่าต้นกล้าใช้เวลานอนมากกว่าแก้วตา อ่ะอาจจะพื้นที่ไม่พอเขียนตัวเล็กลงมาหน่อย ต้นกล้า ใช้เวลานอน มากกว่า แก้วตาอ่าเขียนตัวเล็กๆนะ อ่ะก็เขียนหนึ่งชั่วโมง สามสิบห้านาทีนะคะแล้วก็ขีดเส้นใต้ด้วยอ่ะขีดเส้นใต้สีแดงแล้วกันขีดเส้นใต้สีแดงนะ ไม่เห็นชัดเจนอ่ะขีดเส้นใต้หนึ่งเส้นนะคะ เสร็จแล้วใส่เครื่องหมายบวก อย่าลืมใส่เครื่องหมายบวกนะ อ่ะบรรทัดที่สามก็จะเขียนว่าต้นกล้าใช้เวลานอนนะคะบรรทัดที่สามเขียนว่าต้นกล้า ใช้ เวลานอน นะต้นกล้าใช้เวลานอน อ่ะเราก็หาผลบวกออกมาเลยนะลูกนะห้าบวกห้าได้สิบทดหนึ่งตรงนี้ สี่บวกสามได้เจ็ดบวกทดหนึ่งเป็นแปดเป็นแปดสิบนาทีหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดชั่วโมงอ่าตรงนี้นะคะตรงนี้ ตรงนี้แปดสิบนาที มีค่าตั้งแต่หกสิบขึ้นไปเราต้องแปลงหน่วยไปเป็นชั่วโมงค่ะแปลงอย่างไรแปลงอย่างไรแปลงแบบนี้ลูก เอาลบหกสิบออก แล้วหกสิบนี้ก็ต้องทดมาเป็นหนึ่งชั่วโมงข้างบนเลขเจ็ดนะคะ หกสิบทดมาเป็นหนึ่งชั่วโมงบนเลขเจ็ดนะ อ่ะเสร็จแล้วนักเรียนขีดเส้นใต้ขีดเส้นใต้สองเส้นตรงนี้ก่อนขีดเส้นใต้สองเส้นก่อนนะคะ อ้าวเส้นใต้เบี้ยว อ่ะขีดเส้นใต้สองเส้นแล้วก็มีหรือนะคะมีหรือ แล้วก็มีหรือนักเรียนเขียนหรือด้วย หรือ เราแปลงหน่วยเรียบร้อยแล้วแปดสิบลบหกสิบก็จะเหลือ ยี่สิบ เจ็ดบวกทดหนึ่งก็จะกลายเป็นแปดแบบนี้นะคะอ่ะขีดเส้นใต้อีกทีสองเส้น อ่าแล้วก็เขียนคำตอบนะ อ่าเขียนคำตอบตรงนี้ ต้นกล้าใช้เวลานอนแปดชั่วโมงอ่าเลขแปดคุณครูเบี้ยวละ แปดชั่วโมงยี่สิบนาทีนะคะ อ่า ดูนะ เดี๋ยวให้เวลาให้เวลา ให้เวลาเขียนแป๊บหนึ่งให้เวลาเขียนแป๊บหนึ่งนะคะ
ครูครับครูครับครูครับ ไอเลขที่มันใกล้ๆเลขแปดสิบอะครับ มันคือเลขอะไรครับ
สีเขียวไหมลูก
ใช่ครับ สีเขียวครับ เลขสีเขียวใกล้ๆแปดสิบอะ
เลขหกสิบครับ แสดงว่าไม่ได้ฟังใช่ไหมครับ เวลาครูสอน ในการ แปลงหน่วยมาเป็นชั่วโมงนะ จะเกิดขึ้นจะเกิดขึ้น หลังผลบวกนะคะ จะเกิดขึ้นหลังผลบวกกรณีที่นาที มีค่าตั้งแต่หกสิบขึ้นไป นักเรียนจะต้องแปลงเป็นชั่วโมงนะ up level ให้มันเป็นชั่วโมงนะ โดยลบออกด้วยหกสิบ นะคะ จะเป็นเท่าไหร่ก็แล้วแต่ต้องลบออกครั้งละหกสิบ เพราะหกสิบ ทุกๆหกสิบ คือหนึ่งชั่วโมงที่ต้องทดไป นะ อ่ะ ต่อไป เสร็จหรือยัง
ครูผมทำไปแล้วอ่ะ ถูกด้วย
อ่ะ ให้เวลาเพื่อนๆเขียนแป๊บหนึ่ง โอเค ข้อต่อไปนะข้อต่อไปข้อที่สอง ข้อที่สองนะคะ ข้อที่สอง ล่องเรือจากกรุงเทพมหานครถึงนนทบุรีขาไปใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงสามสิบห้านาทีขากลับ อ่ะขาไปใช้เวลาน้อยกว่าขากลับยี่สิบชั่วโมง ขากลับใช้เวลาล่องเรือเท่าไหร่นะคะสิ่งที่โจทย์ถามสิ่งที่โจทย์ถามคืออยู่ตรงนี้ โจทย์ถามว่าขากลับใช้เวลาล่องเรือนานเท่าไหร่ แต่สิ่งที่โจทย์บอกโอ้เยอะเลยเนี่ยโจทย์บอกตรงนี้เลยค่ะล่องเรือจากกรุงเทพมหานครถึงนนทบุรีใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงสามสิบห้านาที ขาขาไปใช้เวลาน้อยกว่าขากลับยี่สิบนาทีนักเรียนจะเจอเงื่อนไข เงื่อนไขตรงโจทย์บอก นะคะ เงื่อนไขตรงโจทย์บอกคือคำว่าน้อยกว่า นะ น้อยกว่าปกติเราต้อง แปลงคำว่าน้อยกว่าเป็นลบก่อนแต่ว่า ข้อนี้มีแต่ว่านะคะ แต่ว่าสิ่งที่อยู่ ก่อนที่ อยู่หน้าคำว่าน้อยกว่าคือตรงนี้ค่ะ ขาไปค่ะ อยู่หน้าคำว่าน้อยกว่าคือขาไป คิดนะ ขาไปน้อยกว่าขากลับ แล้วโจทย์มาถามหาขากลับคนละอันกันจากลบจะกลายเป็นบวกเลยนะคะ จากลบจะกลายเป็นบวกนะคะ เดิมเป็นลบค่ะ ต้องเปลี่ยนเป็นบวกนะคะ ขาไปน้อยกว่าขากลับ ถามหาขากลับ ต้องทำให้ขากลับมากกว่าขาไปนะ ต้องเป็นบวกนะอ่ะเริ่มการแสดงวิธีทำบรรทัดที่หนึ่งนะคะ ก็เขียนว่า เขียนวิธีทำก่อนนะอ่าล่องเรือ เขียนเลยนะคะ ร่องเรือ ล่องเรือจากครูใช้ตัวอักษรย่อนะ กทมนะ ก็ให้เข้าใจว่าเป็นกรุงเทพนะ ถึง อ่านนท์ครูใช้ไปยาน้อยอย่างนี้นะ นนทบุรีนะคะ ย่อยมันสั้นๆ ใช้เวลา อ่า ไม่พอนะคะ ไม่พอ เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนใหม่นะ ลบก่อน ไม่พอ เขียนต้องเขียนตัวเล็กๆ ต้องเขียนตัวเล็กๆ เมื่อกี้ตัวใหญ่ไป เอาใหม่ โจทย์ข้อนี้ยาว เขียนตัวเล็กๆนะคะ ล่องเรือ จากกทม ถึงนนทบุรี ขาไป ใช้เวลา อ่า เกือบไม่รอด โอ้ยนักเรียนจะอ่านออกไหมเนาะเกือบไม่รอด เกือบไม่รอด เนี่ยนะคะ ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมง สามสิบห้านาทีนะคะ แล้วก็เขียนว่าขากลับใช้เวลาน้อยกว่า เอ้ย ขาไปใช้เวลาน้อยกว่าขากลับ เขียนตรงนี้ ขาไป ใช้เวลา น้อยกว่า ขากลับ อ่า ขาไปใช้เวลาน้อยกว่าขากลับ ยี่สิบนาทีนะคะ ยี่สิบนาที แล้วใส่เครื่องหมายบวกไว้ เดี๋ยวลืม อ่า ทีนี้ก็เขียนสิ่งที่โจทย์ถามหาบรรทัดที่สาม ขากลับใช้เวลาล่องเรือนะคะ ขากลับ ใช้เวลา ล่องเรือ อ่า ขากลับใช้เวลาล่องเรือ อ่า บวกกันออกมา บวกกันออกมานะคะ ก็จะเป็นห้า ห้า แล้วก็หนึ่งนะคะ อ่า ขีดเส้นใต้ก่อน ขีดเส้นใต้ก่อน เดี๋ยวลืม ปึ๊บ อันนี้สองเส้น เนี่ย แล้วก็มาเขียนตอบเป็นเลขไทยนะจ๊ะ เขียนตอบเป็นเลขไทยนะ โอเค ข้อที่สองนะคะ เราก็ได้คำตอบว่า ขากลับใช้เวลาล่องเรือหนึ่งชั่วโมงห้าสิบห้านาทีนะ หนึ่งชั่วโมงห้าสิบห้านาที นะคะ อ่ะ ให้เวลานักเรียนเขียน ไหนคุณครูขอดูมือหน่อย ใครเขียนไม่ทันข้อแรก ยกมือ ใครเขียนไม่ทันข้อแรก ข้อแรกค่ะ อ๋อ มีเดี๋ยวเดี๋ยวคุณครูย่อ คุณครูคุณครูย่อหน้าจอให้นะลูกจะได้เห็นสองข้อนะคะ โอเคค่ะ อีกเจ็ดนาทีสำหรับการเขียนสองข้อนะ ข้ออื่นๆ ข้ออื่นๆก็เอ่อลองไปฝึกทำดูนะคะ ข้ออื่นๆลองไปฝึกทำดูนะ ไหนขอดูมือคนที่ยังไม่เสร็จเรียบร้อยยกมือค่ะ ใครยังไม่เสร็จ คุณครูไล่ดูอยู่ค่ะ ใครยังไม่เสร็จ อ่ะ เขียนต่อไปลูก คิดว่าน่าจะเขียนเสร็จกันทุกคนแล้วเนาะ ขอให้นักเรียนไปทบทวน ไปฝึกฝนทำในแบบฝึกหัดหน้าที่เหลือนะคะ เพื่อที่จะได้มีความชำนาญ มีประสบการณ์ในการแก้โจทย์ปัญหานะ วันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ พรุ่งนี้ก็จะเป็นเรื่องการแก้โจทย์ปัญหา แต่ว่าก็จะเป็นรูปแบบอื่นนะคะ วันนี้ฝากไว้แค่นี้ ขอบใจนักเรียนทุกคน สวัสดีค่ะ